สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาสวัสดีเศร้าๆบรรยากาศดีๆกับ ป่าเขาพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิพาไปทำความรู้จักล่ะครับไปพาไป สอบไปเบิ่งหาเพิ่นปลูกอีหยังแน่ วิธีเกษตรของเพิ่นเห็นป่าเขียวขนาดนี้ป่าเขาเขียวขนาดนี้น้องว่าเพิ่นปลูกอีหยังแน่ติดตามครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวแน่เป็นผู้ใดมาจากไหนน้อนี่เนาะครับมื้อนี้ครับ
ครับก็ชื่อนายเกรียงไกรโฉมงามครับ ชื่อเหรียญชื่อเหมานะครับ
ครับผมพิกัดอยู่นี่อยู่บ้องไหนนอ
อำเภอหนองกีครับจังหวัดบุรีรัมย์อยู่บ้านขามน้อย
บ้านขามน้อย
ครับ
โอ้บุรีรัมย์เฮานี่เนาะใกล้ๆโอ้เห็นข้างหลังอลังการงานสร้างนะครับข้างหลังนั่นเนาะ
ครับ ครับ
เฮ็ดเกษตรแนวใดนะครับผม
ก็เลี้ยงปลาครับแล้วก็ปลูกผัก
อื
ก็เป็นผสมผสานไปนะครับ
ม อืมครับเลี้ยงปลาปลูกผัก
ครับ
หลักๆก็คืออยู่สองอย่างนี้
ครับแมน
ก่อนสิได้มาเฮ็ดตรงนี้นะครับไปเฮ็ดอีหยังมาก่อนนะครับเนี่ยเราบ่อยสู่ฟังนะครับผมหาเทียพี่น้องอยากฮู้
ก็ เหมางานครับเฮ็ดปั๊มเฮ็ดโครงหลังคา
ครับ
ครับเฮ็ดงานก่อสร้างล่ะเฮ็ดปั๊มเหมางานนะ
ครับผม
บัดนี้ก็เหมางานก็ มันก็เงินซ่าเนี่ยก็เลยอยากลองมาเฮ็ดเกษตรเบิ่ง
ครับ
ว่ามันสิเป็นจั่งใดก็ลองอันนี้เฮ็ดเบิ่งซื่อนะ
อืม
ครับ
มีความรู้มาก่อนบ่ครับเรื่องการเฮ็ดเกษตรนี่
บ่ครับ
บ่มีความรู้เลย
บ่มี
<laughs> เอาเราเฮ็ดคิดจังไดคิดมีใจรักเกษตรแสดงว่ามีมันต้องมีความคิดหัวใจในการรักเฮ็ดเกษตรนี่แหละเนาะแม่นบ่
ครับแม่น
มีมีการวางแผนมาก่อนบ่ครับ
บ่ได้วางแผนเลยอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเลยครับ
อ๋อ คือเกิดการอิ่มโตจากตรงหัน
ครับแม่น
อืมครับมันมันมัน ได้มาสัมผัสแล้วเริ่มแรกเป็นจังไดครับ การเฮ็ดเกษตร
ก็เริ่มแรกก็ผิดพลาดแน่เพราะว่าลงปลานี่ปลาก็ตายหลายนะครับเพราะว่าเฮาก็บ่บ่ฮู้นำครับ
อืม ครับผม
บัดนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็อยู่โตแล้วก็บ่บ่มีตายบ่มีหยังแล้วนะ
ครับ อ๋อครับผม
ครับ
ที่เห็นข้างหลังนี่บ่อปลานี่ครับมีทั้งเบิดจากบ่อครับบ่อปลา
บ่อปลาทั้งเบิดห้าบ่อครับ
หาบ่อ
ครับ
ปลา <laughs> เลี้ยงเป็นปลาหยังเป็นปลาแนวใดครับ
เป็นปลาค่อครับ
ปลาคอ
ครับ
อ้าวแห่งนักไปงี้แล้วบัดนี้ปลาคอเลี้ยงได้อยู่บ่ครับพอดีครับ
เลี้ยงได้ครับเลี้ยงได้
สร้างว่า <laughs> ผมเคยยินแต่เขาเจ้าเลี้ยงปลานิ่น <coughs> ผสมปลานิ่นปลาเข็งยังสั่นเนาะ
ครับครับ
ปลาดุกไปยังสั่น
ครับแม่น
อ่ะแล้วปลาคอมันเลี้ยงได้อยู่ติครับ
เลี้ยงได้ครับ
เลี้ยงได้อีหลีจินะ
ครับ
สร้างว่าแต่ฮะนี่ที่เห็นข้างหลังแสดงว่าเป็นบ่อปลาคอล้วนๆเลย
ครับแม่นบ่อปลาค่อ
ยุดจุดตรงแปลงนี่จักบ่อครับ
อันนี้ก็สามบ่อแล้วก็ขุดไม้สองบ่อ
อ๋อ
ครับ
ขุดมาอีกสองบ่อ
ครับแมน
คือเป็นเตรียมเตรียม
ครับ
เอ้าเขาแสดงว่า
เตรียมเตรียมสิลง
แสดงว่า เลี้ยงแล้วมีผลตอบรับที่ดีทุกหัน ถึงมีการขยายที่ที่มีการเพิ่มมีการขยาย
ก็ มันก็
บ่อ
มันก็ได้บ่หลายดอกครับแต่ว่ามันก็ มันก็ได้กำไรเนี่ยนะมันก็บ่ได้ว่าขาดทุนขาดหยังนะ <laughs> ครับมันมีกำไรอันนี้อยู่
อืม ครับผม เฮามีกำไรอยู่แล้วนะเนาะคำว่านั้นเฮาบ่บ่บ่ได้ลงทุนในขนาดนี้
ครับแมน ครับ
เริ่มแรกเลี้ยงมาก่อนนี่เลี้ยงมาจากปีแล้วครับ
ว่าจะเลี้ยงได้ปีนึงนี่ครับ
หนึ่งปี
ครับ
สวนเกษตรเฮ็ดอยู่นี่ทั้งหมดทุกอย่างนี่ทั้งเลี้ยงปลา ปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกกล้วยอ่าปลูกผักขาย
ครับ
ก็ถือว่าขายเนาะครับเนาะ
ครับแมน
เฮ็ดมาทั้งหมดทั้งปีนะครับเริ่มเฮ็ดเกษตรในสวนแปลงใน ในตรงนี้ครับ
ปีเดียวนี่แหละครับ
หนึ่งปี
ครับ
ภายในพื้นที่จะงานครับจากไหลจากงาน
อันนี้ก็สิบสิบไร่พอดีครับ
เฉพาะสวนเกษตรนี่ประมาณสิบไร่
เฉพาะสวนเกษตรก็อยู่ หาไร่
ประมาณห้าไร่เนาะครับเนาะ
ครับครับแมน
บาทโถ เก่งนี่เนี่ยเนาะสามารถจัดการเฮ็ดได้เอง
ครับ
โอ้สุดยอดที่เหลืออีกห้าไร่กับแบ่งเป็น
เฮ็ดปลูกข้าวปลูกนี่ปลูกนั่นไปนะ
อ๋อจะได้เพียงเพียงแค่เริ่มต้น
ครับ ครับแมนแมน
อ๋อ เฮ็ดสวนเกษตรในความคิดของเนี่ยอยากเฮ็ด ออกมารูปแบบใด อยากคิดให้มันเป็นแบบใดในความคิดของเฮา
บ่ในความคิดก็อยากให้มันอันนี้มีอยู่มีกินอันนี้ซื้อนะเพราะว่าเขา
อ๋อ
ก็บ่อยากไปเฮ็ดงานข้างนอกอยากอยู่บ้านนี่เลี้ยงปงเลี้ยงปลาพอจะได้กำไรอันนี้นิดๆหน่อยๆพอได้อยู่บ้านพอได้ บ่ต้องไปเฮ็ดงานนะครับ
อ๋อขายผักน้ำ
ครับ ครับแมน
ปลูกผักขายผักน้ำ
ครับ
ขายอยู่ไสบัดนี้คิดว่าสิขายอยู่ไส ขายอยู่สวนเฮานี่เลยเนี่ยตอนนั้นเนาะ
ขายอยู่สวนก็ได้ก็มีคนมารับแล้วก็ทำเทื่อเฮาก็ไปส่งอยู่ไอ้ตัวอำเภอ ครับ
อ๋อต้องหัดปลาคอนี่เลี้ยงมาหนึ่งปีแล้ว
ครับแมน
แต่ขายจากรุ่นเนี่ยบอกให้ฟังในเปียง
อันนี้ก็สิเตรียมก็ประมาณสิ้นเดือนนี่แหละครับเดี๋ยวสิได้จับอีกบ่อหนึ่ง
อ๋อแต่ละบอแต่ละบอเขาลงหลายปานใด
ครับ บ่อหนึ่งก็ห้าพันตัวครับ
ห้าพันตัว
ครับ
ป๊าด หนึ่งบอขนาดบอมันบรรจุได้ขนาดไหนขนาดบอแต่ละบอครับ
ครับ ขนาดบ่อแต่ละบ่อก็แล้วแต่เฮาสิ เจาะน้ำแล้วแต่เฒ่าแก่เพิ่นก็ มาบอกนะว่าแต่ละบ่อความกว้างความลึกเท่าใด ลงปลาได้จักโตจังซี่นะ
อ๋อ ครับผม
ครับ
เอาอัน
ก็มี
ที่บอกว่าจึงเถาแก่เนี่ยคือเข้าไปได้พันปลาลูกปลามาจากทางไหน
จาก จากกาฬสินธุ์ครับ
จากกาฬสินธุ์
ครับ
อ๋อแสดงมาเข้าไปเหมือน ผูก เป็นพวกเป็นคู่ค่า
ครับแมน
อ๋อเป็นลูกฟาร์มเขาเจ้า
ครับแมนแมนแมนครับ
เอ้า แสดงเข้าไปเอาลูกปลามาจากตรงหัน
ครับ
ห่วยหมอยฟังในเปียงซื้อฟาร์มไหนสร้างว่าแต่เพิ่น
ก็ มงคลมงมงคลฟาร์ม
มงคลฟาร์ม
ครับแมน
อยู่ไสครับ
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
อยู่กาฬสินธุ์
ครับ
อ๋อ แต่ละบอบอละห้าพันตัว
ครับแม่น
อยู่ตรงนี้แปลงนี่สามบอ
ครับ
ปลาลงพร้อมกันทีเดียวพึบเลยบ่ครับ
บ่ครับ ลงเว้นกัน
เพราะว่า
เพราะว่าก็สิได้จับเดือนหนึ่งต่อบ่เดือนหนึ่งต่อบ่ก็เป็นรายได้ต่อเดือนของเฮาไหมครับ
อ๋อหมุน
ให้เป็นครับแม่นหมุนเวียน
หมุนเวียน
ครับแม่น
บ่แมนว่าเขาเลี้ยงสามบ่อปุ๊บล่อเลี้ยงทีเดียวปุ๊บขายทีเดียว
ครับ
มันเป็นการอ่าสี่การลงทุนที่สูงแน่
ครับแม่น
อ๋อเลี้ยงระยะแต่ละบ่อแต่ละบ่อระยะเลี้ยงอยู่ประมาณจะเดือนครับ
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือน
ครับ
ห้าห้าเดือน
ครับ
ห้าเดือนนี่คือได้ ได้จับขายว่าสั่นไป
ครับแม่น
อ๋อเลี้ยงหลายๆแล้วเอาไปขายใส่มันมีคำถาม
<laughs> ก็ทางฟาร์มเพิ่นมารับเองครับ
ทางฟาร์มก็มาไปอีก
ครับแม่น
ป๊า
เขามาจับมารับเอาเองเลย
ด เอาก็ดีแท้ฮะนี่เอาดีได้ต้องสั่นเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
เขาบ่ต้องไปหาขายได้ใจกันเนาะ
ครับแม่น
อ๋อ
แต่คันว่า คันเขาหาขายเองมันก็ ราคามันก็สิได้สูงแน่
ครับผม
แต่ว่าก็บางเทื่อก็ เพิ่นมาจับแหละดี <laughs> ดีกว่า
อ๋อใช่เพิ่นก็สิมา
<laughs> ครับ ครับ
ได้ดูแลได้จับไปขายเฮาก็สิบ่ยากเฮานำเนาะ
ครับแม่น ครับแม่น
เฮามีหน้าที่เลี้ยงเดี๋ยวส่งตลาดเพิ่นนำ
ครับ ครับ
เอาลูกปลามาเลี้ยง
ครับ
อืมได้ความรู้จากเพิ่นนำ
ครับ
เอาดีเด้อเนาะสันเนาะ
ครับ
เป็นตะเลี้ยงเนี่ยเนาะเนี่ยเนาะ
<laughs> ครับ
เลี้ยง หลายๆปุ๊บเนี่ยเลี้ยงแล้วบัดนี้ มาจับขายแต่อ่าราคาแต่ละบอต่อบอนี่หลายเป็นไรครับ
ราคาทุน
จับแต่ละเทียนี่
จับแต่ละเทื่อก็ แสนกว่าบาทครับ
ต่อบอ
ครับแม่น
ป้า แสนกว่าบาท
ครับ
ป้าได้ได้ได้แท้ๆเลยแหละประมาณปลานี่สิอยู่ประมาณประมาณเฉลี่ยอยู่ประมาณจักกิโลครับจักตันจักตันบอกงานเลี้ยง
ก็ประมาณ
ที่บอกว่ากิโลประมาณต้องเป็นตันเลยเนาะครับเนาะเนาะ
ครับครับ
อืม
ก็ตันหาถึงตันแปดแล้วครับหาพันตัว
เกือบสองตันบอกงานซะไป
ครับแมน
ป้าด ขนาดบ่อนี่ขนาดเท่าไหร่บอกฟังหน่อยครับ
ขนาดบ่อก็ความกว้างก็แปดเมตรครับ ความยาวก็ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ความลึกก็สองเมตร
อ๋อนี่คือเหมาะสม
ครับ ครับ
ลงในประมาณห้าพันตัว
หาพันตัวครับ
อ๋อครับ
ครับ
ห้าเดือนจับขาย
ครับ ครับ
ต่อบอก็ประมาณจับเจลเทียขนาดปลาขนาดไส้ปลานี่ที่พ่อจับอยู่ประมาณ
หาขีดขึ้นครับ หาขีดครับต่อตัว
ต่อตัว ห้าขีดถึงหกขีดขึ้น
ครับแมน
ปาดถึงจะได้ขนาดตันกว่าพวกนั้นแล้วครับเนาะ
ครับ
จับขาย
แมน
แต่ว่าเขาประเทศบ่เดียว
ครับแมน
ตีซะประมาณจะเหลือประมาณหลักสามหมื่นกว่าบาทเกือบสี่หมื่นประมาณนี้ซะไปเนาะเห็นบ่
ครับครับ
ประมาณนี้เนาะเน็ตๆเนาะ
ครับครับ
แสดงว่าเขาบ่ได้เฮ็ดบ่เดียว
ครับ
บ่หนึ่งระยะห้าเดือนเขามีหลายบ่
ครับ
ก็เป็นการหมุนเวียน
ครับแมนก็เดือนนึงก็ได้
อ่า
สามหมื่น
หนึ่ง นั่น
สองหมื่นสามหมื่นต่อเดือน ก็เป็นเงินเดือนของเฮา
ต่อเดือนมีรายได้เข้าจากเฉพาะเลี้ยงปลาปลาปลาคอนี่เนาะ
ครับ ครับ
ต่อเดือนจะเลี้ยงก็คือประมาณสองถึงสามหมื่น
ครับแมน
ปลา มันก็ดีเด้อครับคุณสันนี่เนาะ
ครับ
ปะบัดนี้อยากเห็นตัวปลาได้บัดนี้เนาะ
ครับ
อยากเห็นตัวปลาเด้แต่ละบ่อ ขนาดปลากับสีบ่ซ้ำกัน
ครับแมน
บ่อนี่ ประมาณจักเดือนครับ
โบนี่สองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่า
ครับ
ปะไพ่เบิ่งตัวปลาเนี่ยเป็นจังได อันอันเคาะแนวไหนเนาะคือได้เคาะเนาะครับเนาะ
ก็เอื้อนปลาครับ
<laughs> โอ้ มาแล้วมาแล้วพี่น้องโอ้นี่ครับเบิ้งแหน่สุดยอดเลยครับ อืม
แน่นเดี๋ยวสองเดือน
บ่อนี่กะหาพันตัวโอ้โห
ครับแมน
มันกินอาหารเม็ดคือกันบ่ครับ
ครับแมน
เอาเขาไม่ได้กินอาหารเป็นปกติปลาคอเขาปลากินเหยื่อเนาะ
ครับ
แสดงว่า เขากิน อาหารเม็ดแบบเหมือนกันกับปลาดุก
ครับ
ปลาดุกปลานิ่น
ครับ
ครับโปรตีนสูงครับ
อ๋ออาหารต้องเป็นอาหารแบบใด
อัน
สารอาหาร ต้องแบบใดครับ
โปรตีนโปรตีนสูง
ก็โปรตีนสูง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ขึ้นไป
ครับแมน
ปลา แสดงว่าเป็นปลาแบบนี้ปลาคือปลาคุ้นเนื้อ
ครับ
ปลาคุ้นเนื้ออย่างเดียวเลย
ครับแมน
อืมมื้อหนึ่งให้อาหารจักเทื่อครับ
สองเทือครับ
สองครั้ง
ครับ
เช้าแล้วเย็น
ครับ
ปาด ถึงว่าพี่น้องเมืองที่ตัวปลา เบิ่ง ไส้นี่ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ใส่นี่ก็หกตัวโลครับใส่นี่
หกตัวต่อกิโล
ครับ
ใส่นี่เนาะ ระยะเวลาสองเดือน
ครับ
ปาด เฮาไว้หลายๆกว่านั้นบ่ได้บ่ครับไว้ปลา ปลา
ได้ครับได้ได้
เคยมีไว้ถึงอ่าระยะ ตัวโลกว่าเกือบสองโลมีบ่ครับ
โลกว่านี่มีอยู่ครับแต่สองโลบ่ยัง ครับ
อ๋อบ่ค่อยย่างเต
ครับ
อืมครับครับ
เพราะว่า ปลานี่ก็คันเพิ่นมาจับก็เพิ่นสิมักใส่โลหรือหกหกขีดขึ้น
อ๋อ
ใส่นี่
ใส่นี่เป็นที่ต้องการของตลาด
ครับแม่น
เขาสิเลี้ยงไว้งี้หลายก็นั่นก็ได้
ครับ
แต่ว่าการตลาดก็สิอีกแบบนึง
ครับ
ความต้องการของผู้บริโภค
ครับ
อ๋อ โอเคโอเคป้าดพี่น้องมึงตีละ สะออนเนาะสะออนเนาะเบิ่งแน่ สะออนคักอีหลี ปลาขอมาเบิ่งเด้อพี่น้องครับสร้างเว้าสร้างว่าผมบ่เคยเห็นปลาคอที่เขาเจ้าว่าปลาคอเลี้ยงได้ นี่ล่ะเห็นคักเห็นแน่ล่ะปลาคอเลี้ยงได้อีหลี <laughs> โอ้ สายพันธุ์ปลาคอมันมีหลายสายพันธุ์เนาะ
ครับ
สายพันธุ์แบบใดครับเนี่ยครับ
อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ปลาหน้าเฮาล่ะครับ
ปลาช่อนนา
ครับแมนเพราะว่าทางฟาร์มเพิ่นก็ จับมาแล้วมาผสมเองไหม
อ๋อเฉพาะสายพันธุ์ของเขาเจ้าเลย
ครับ ครับแมน
อืม ให้อาหารทุเทียหนึ่งต่อต่อบอนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวโบกับสองคู่นี่แหละครับ
สองคุถังนี้
ครับ
อ๋อครับครับครับ ให้ทั่วบอบอหรือให้จุดจุดเดียว
ให้จุดเดียวแหละครับ
ให้จุดเดียว
ครับ
อืมเดี๋ยวเขาสิมากินของเขาเอง
ครับแมนเขาสิลอยมากินเอง
ผมไม่เหลือจักเม็ดเลยเดียว
บ่มีเหลือ
<laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดเขาจะกินจุคักนี้ได้เนาะเนาะแต่ว่าบ่ได้ให้ความเบื่อคือจังพวกปลาดุกปลานั่นเนาะครับเนาะ
ครับแมนให้
อืมปลาดุกนี่เป็นปลาที่กินจุมากๆเลย
ครับ
อืมครับ เอาล่ะพี่น้องถือว่ามีความสุขถือว่าเป็นให้มาเบิ่งบรรยากาศการให้อาหารปลาเช้าๆครับพี่น้องครับเช้ามากกับเขาสวนเกษตร อ่านี่แหละครับให้อาหารปลาโอ้มีความสุขสุขกายสบายใจ เอา ถือว่าเป็นอาชีพได้บ่
เป็นได้เลยครับเป็นอาชีพเลยล่ะการเลี้ยงปลานี่ครับ
อืมครับ
เพราะว่ามันก็ รายได้ก็ก็ถือว่าก็ถือว่าดีอยู่ เดือนก็สองสามหมื่นนะครับมันก็
เดือนอ๋อเดือนละสองสามหมื่นหมุนเวียนกันไปเนาะ
ครับแมน
ที่บอกว่าเดือนละสองสามหมื่นเนี่ยคือเขาบ่ได้เฮ็ดบ่อเดียว
ครับ
แล้วเขาบ่ได้ลงทีเดียวเขามีหลายบ่อมันเป็นการหมุนเวียนนะครับเนาะ
ครับ ครับแมน
อ๋อ จุบจับบ่อนี่ เหลือบ่อนั่น
ครับ
อีกเดือนหนึงจับอีกบ่อนั่น
ครับ
อ๋อ ครับครับครับ นี่แหละครับเป็นต้องเฮาต้องวางแผน
ครับ
อ๋อครับครับอืมแล้วน้ำของเฮานี่ครับ น้ำนี่เฮาเฮาต้องสูบเฮาต้องเปลี่ยนน้ำบ่ครับ
ครับก็ต้องเปลี่ยนครับ
ต้องคือการจัดการน้ำ
ครับคัน
มีสูบน้ำเขาน้ำออกขน้ำดูแลน้ำให้ดี
ครับ ครับแมน
ปลาสิกสิเจริญเติบโต
ครับ
อ๋อครับครับ เขาทาเขาทาคือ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 เป็นตะคืออยู่ อืมนี่ก็แสดงว่าเขาไก่สีอิ่มทุกคันเนาะนี่เนาะ
ครับแมน
เพื่อเพื่อสิคู่เดียวกับสิบ่เบิดละคือนี่เนาะคือเนาะ
ครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็เศร้าโพด
อืม เต้
ตามจริงมันกินประมาณสองสามโมง ครับ
อ๋อ
แดดร้อนๆเนี่ยปลามันสิกินหัวหารดีนะ
เอาบัดนี้พาไปเบิงสวนพาไปเบิง การปลูกผักเนี่ย
ครับ
ที่บอกว่าปลาเลี้ยงปลาก็เห็นแล้ว บัดนี้อยากเห็น ปลูกผักได้มานี่เนี่ย
ครับ
ปลูกอีหยังนะครับปลูกผักอยู่นี่
ปลูกมะเขือน้ำพริกครับ
สองอย่าง
ครับ
ได้ขายคือกัน
ครับ
เอาผ้าไปเบิ่งในครับเป็นยังไง
ครับ
ติดตามครับพี่น้องแปลงนี่จักไร่
มะเขือเปราะครับ
มะเขือเปาะ
ครับ
เปาะเป็นบ่ครับ
ครับ
อ๋อจักปลูกทั้งหมดจักไร่จักต้นครับ
ก็พันกว่าต้นครับ
พันกว่าต้น
ครับ
ป๊าดได้เก็บมวยไป
ได้เก็บแล้วครับ
เอามือนี่ถือคุมาอย่างนี้ครับ
เกือกำลังสิเก็บหน่วยนี่แหละครับ
<laughs> เอาเก็บไปเบิ้งแน่
<laughs> ครับ
เก็บไปใส่เก็บไปขายทุกเสาร์เลยบ่ครับ
ครับแมน
อ๋อ ตลาดเฮาได้ไปส่งเขาเจ้าว่าเก็บส่งบ่ครับ
ครับ
ส่ง
อืมเก็บส่งลูกค้า
ครับ
มีลูกค้าประจำบ่ครับเพิ่นจังไดเฮา
ก็ไปส่งน้ำร้านเพิ่นครับ
อืมว่าเฮาขายน้ำบ้านมีลูกค้าประจำ
ครับ
อื
มีนำบ้านสั่งแหน่ครับ
ม
แล้วก็นอกนั้นก็ไปส่งเหลือก็ไปส่งอย่างเดียวครับ
อืมกิโลละจักบาทละครับพันนี้ครับเฮาขายจังซี่ครับ
ตอนนี้กิโลแปดสิบเอ้ยกิโลแปดบาท
กิโลละแปดบาท
ครับ ถุงหนึ่งกับสิบโลกับถุงแปดสิบบาท
ถุงละแปดสิบบาท
ครับ
อืมผลผลิตเนี่ยเก็บมาจากรอบแล้วครับเห็นขี้ออกงามเหลือเกินอ
เก็บื
ม
สามรอบแล้วครับ
เก็บสามรอบแล้ว
ครับ ก็ตอนนี้บักเขือไม้มันก็ยังบ่หลายแล้วครับ
บ่ทันได้ออกเต็มที่
เพราะว่า ครับแมน
อืม
มันก็หัวจะเป็นหน่วยได้
ครับ
บ่โดน
อืมก็คือสอบมีมาเฮามีรายได้แล้ว
ครับ
อืมเก็บโดยการเก็บบักเขือส่ง
ครับ
ระบบน้ำเฮาให้แบบใดครับ
ระบบน้ำกับสายน้ำหยศครับ
วางสายน้ำหยดเลย
ครับแมน
อืมดูแลง่าย
ครับ
บ่ต้องมาจับสายยางสีด
ครับ
อืมครับการให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ย
ก็ให้ปุ๋ยทางน้ำเลยครับ มาน้ำสายน้ำหยศเลย
ให้ปุ๋ยทั้งน้ำเพื่อกัน
ครับ
คือว่าเติมปุ๋ยเติมน้ำพร้อมกันเลย
ครับ
โอ้โอ้ลูกกำลังดก
ลูกงามครับบ่มีสนิมครับ
กำลัง งามๆเนาะ เนาะบ่มีนั่นจะเตือนเลยเนาะแบบลูกกำลังสวยๆทั้งนั้นเลยครับเนาะนี่เนาะอืมนี่แหละครับพี่น้องเมื่อกี้ละวัยรุ่นพอใจในการเกษตรเมื่อกี้ละครับสุดยอดเลยครับมึงแนวทางการเฮ็ดเกษตรของเพิ่นปลูกผักขายเลี้ยงปลาสร้างรายได้ให้เจ้าของต่อเดือนต่อมือต่อมือก็ได้คือกัน
ครับ
ต่อมือก็จากการเก็บผลผลิตบักเขือขายแม่นบ่ครับ
ครับแมน
นั่นๆๆหน่วยนึงครับนั่นๆๆเห็นบ่นั่นๆๆนี่หน่วยนึงอ่ะโอ้ยบักเขือเฮามันหลีอยู่เนาะครับเนาะ
โอ้
ใบมันงามหลีอยู่บางทีเนาะบางทีล่ะครับเขือเพิ่นบางทีล่ะไม่ดกคักดกแหน่พี่น้องบางทีล่ะครับทีนี้นะขนาดพุ่มพุ่มน้อยเด้อเนาะเนาะบ่ทันได้เต็มที่เด้อเนาะครับเนาะ
ครับต้น ต้นต้นยังน้อยอยู่ครับ
ต้นยังน้อยอยู่เด้อเนาะซ้ำนี่ก็ออกดอกแล้วแม่แสดงว่าต่อข้องนี่เก็บข้องเดียวนี่กะคุนึงนี่ในมาเพียนสองรอบพุ่นเด้เนาะบางช่วงนี่เนาะครับมันออกเต็มที่
ครับ
อ๋อเป็นสวนยังครับท่านนี้ครับ
ครับ สวนพริกครับ
อันนี้พริกหยังนอ
ก็พริกพันธุ์กับอัมพวากู
อ๋อปลูกลายเป็นไงครับแปลงนี้ครับ
ครับ ปลูกกับไร่หนึ่งแหละครับเนี่ย
หนึ่งไร่
ครับ
ทั้งหมดจากต้นครับลงไป
ทั้งเบิดก็สองพันกว่าต้น
สองพันกว่าต้น
ครับ
กำลังงามกำลังออกหน่วยไปครับนี่ครับ
ก็ออกแล้วครับบางต้น
ออกแล้ว
บางต้นก็เริ่มออกหน่วยแล้ว
ว้าปลูกแบบเดียวกันที่กัน
ครับ
วิธีการปลูกก็คือวางระบบสายน้ำหยด
ครับแมน
ให้น้ำยกล่องคือกัน
ครับ
อ๋อ
หน้าปังครับ
นาปลัง
ครับ
ปลูกเขาคือกัน
ครับ
อ๋อเดี๋ยวไปทางไหนก็แดงเบิดแต่ว่าเดี๋ยวมามองนี่สีเขียวครับพี่น้องบางทีครับหน้าปังเป็นเข่าหน้าปังแม่นว่าครับนี่เนาะ
ครับแมน
อื สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับครบวงจรเลย
เพราะว่า เวลาเฮาเปลี่ยนน้ำบ่อปลา เฮาสิบ่ให้น้ำมัน ถิ่มซื่อๆนะครับ ก็มาเฮ็ดนาปรังนำ
อ๋อ เหตุผลตรงหัน
ครับแม่น
คือเขาเอาน้ำจากบ่อ
ครับ
จากคือบ่อบ่อปลานี่มันมี ขี้ปลา
ครับ ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย
ก็ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย
ครับ
คือสูบลงมาช่วงนี้
ครับแม่น
อ๋อจากปกติสูบสูบปลาบ้านเฮาเนี่ยสูบน้ำถิ่มซื่อแต่เฮาเลี้ยงเป็นระบบฟาร์มนี่เฮาคุยวิธีการจัดการ
ครับ ครับ
ให้ได้ประโยชน์เกื้อกูลกัน
ครับแม่นแม่น
อ่านั่นเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยครับ
ครับ
อ๋อเขาบ่ต้องใส่ปุ๋ยตัวขันวางสั่น เห็นเขียวๆนี่เนาะ
<laughs> ครับ ครับ
เอาน้ำจากขี้ปลาเลี้ยงบ่อปลามาสูบลงไฟมันบ่ครับ
ครับ
อ๋อดีผักครับดีผักดีเลย โอ้กำลังเกี่ยวบ่ท่านโดนกับสิเดเกี่ยว ได้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยแม่นบ่นี่
ครับ
<laughs> โอ้ครับครับสุดยอดสุดยอด
หาทางให้มันมีประโยชน์หลายๆนะน้ำที่สูบน้ำถิ่มซื่อๆก็
อ๋อครับ
มันก็บ่มีประโยชน์อิหยัง
อืม
<laughs> ครับ
สังเกตว่า เขาเขียวมากๆเลยเนาะเนาะ
ครับ
มึงเนี่ย นี่น้ำจากน้ำจากบ่อปลาเท่านั้นเลย โอ้ ครับผมน้องหมอครับ
ครับ
อันนี้คือ บ่อปลาที่ เพิ่งขุดใหม่มันบ่ครับ
ครับแม่น
อันนี้จากบ่อครับ
อันนี้ขุดใหม่สองบ่อครับ
สองบ่อ
ครับ
ขนาดซ้ำกันบ่ขนาดเท่าไรครับตัวนี้ครับ
อันนี้ก็ขนาดกว้างแปดเมตร อันนี้ยาวสามสิบ ครับ
อ๋อความลึกก็อยู่ประมาณเท่าไรครับ
ความลึกก็สองเมตร
สองเมตร
ครับ
อันนี้คือเตรียมเตรียมบ่อไว้ถ้าเลี้ยงปลาอีหยังครับนี่ครับ
ปลาคอคือกันครับ
ปลาคอคือเก่า
ครับ
ปลา <laughs> ที่เห็นทอนี่เป็นการว่างทอเอาทอนเอาหน้ามาจากทางไหนครับนี่ครับ
น้ำก็จากแผงโซลาร์เซลล์ครับ
อ๋อเลี้ยงไหนคือกัน
ครับ ครับแม่นเลี้ยงได้คือกัน
อ๋อเอาน้ำมาเติมลงตรงนี้
ครับ
เขาต้องถิ่มระยะเวลาเขาถิ่มน้ำไปโดนบ่ครับนี่ครับ
ก็ถิ่มน้ำไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
หนึ่งอาทิตย์
ครับ
ก็ลงปลาได้แล้ว
ครับแม่น
อ๋อคิดว่าสิลงประมาณจากตัวครับบ่อนี่ครับ
บ่นี่ก็หาพันตัวคือกัน
ห้าพันตัว
ครับ
<laughs> โอ้ยเถ่าแก่ตัวนี้แม่ไม่ธรรมดาอ๋อสุดยอดสุดยอดครับ
ครับ
อ๋อบ่อนั่นกะ ให้น้ำตรงนี้เต็มระดับน้ำที่อยู่ประมาณใดครับระดับน้ำ
ระดับน้ำก็เต็มปากบ่อเลยครับ ใช้ให้เต็มปากบ่อเลย
อ๋อ เขาต้องเติมน้ำเรื่อยๆบ่
ก็บ่อนะครับ
คือ
ก็ ขันว่าลงป่าปุ๊บก็ประมาณสองเดือน ค่อยเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนน้ำ
บ่ได้เปลี่ยนดูทุกอาทิตย์ดิบ่แม่นดิ
ครับบ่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 ได้เปลี่ยนดู
อ๋อ ครับครับครับต้องหันเป็นความรู้ใหม่ๆเลยล่ะเนาะ
ครับ
อืมวิธีการจัดการกับบ่ได้ยากอิหยังมากมายเลย
ครับ
อ๋อครับเขาทาเขาทา เต็มจากบ่อนี้แล้วก็ลงบ่อนั่นเลยบัดนี้ติ
ครับ
อ๋อครับครับ พี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง เมื่อกี้มีลูกค้ามาสั่งปลาบอกครับน้องๆครับ
ครับแมน
อืม มีลูกค้ามาสั่งปลาปลาของเฮานี่แหละเนาะ
ครับ
อืมเพิ่นสิเอาจากโลครับนี่ครับ
สองโลครับ
เอาเฮาสามารถว่านขายได้เลยบอกนี่ฮะ
ครับแมนวานขายได้เลย
เอาทางฟาร์มเพิ่นบ่จำกัดบ่ครับ
บอบอครับ
เอาคือแสดงมาดีตัวหันเนาะเนาะ
ครับ
เพิ่นเปิดโอกาสให้เฮาได้มีช่องทางในการขาย
ครับ
เพิ่นบอกว่าจังไดถ้าขายเบิดถ้าขายบ่เบิดได้ครับที่ไหน
ถ้าขายบ่เบิดเดี๋ยวเพิ่นมาฮับเองครับเพิ่นมาฮับเบิดบอเลยขายขายบ่เบิด
โอ้ยเอาดีได้หะเนาะไอ้สันเนาะ
ครับ ครับ
เป็นตะเลียงได้ครับเนาะเนาะครับเนาะคือเฮาเพิ่นเปิดโอกาสให้เฮา
ครับ
มีช่องทางในการทำตลาดของเฮานำก็ได้
ครับแมน
อืมแต่ว่าเฮาต้อง เอ่อรับพันธุ์ปลาลูกปลาจาก จากของเพิ่น
ครับ
เป็นสายพันธุ์ของเพิ่นเลย
ครับ
ปลาช่อนขุนเนื้อ
ครับ
อืมมงยังอ่ะฟาร์มยังก่อนเหรอ
มงคลฟาร์มครับ
มงคลฟาร์ม
ครับ
ปะไปเบิ่งเฮาบัดนี้ไปเบิ่งกันทำไมเฮาต้องมีผ้าเขียวไปจังซี่
เกิดเวลาฝนตกป่ามันบืนขึ้นไหมครับ
เอามันบืนอยู่ติเหรอ
บืนครับ <laughs> เต็มแถวนี้เลยครับ
<laughs> สร้างมา บืนขึ้นบ้างเนี่ยนะ
<laughs> ครับ
ได้มันเดี๋ยวมันของมันก็ลงเองแมันบ่
ครับ
ปะวู้กำลังหวานปลาพี่น้องมือสุดยอดสุดยอดเลย อู้ยพี่น้องมึงทีละครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งอู้ย ห่วยขันวางสี่ใบแหนขาดพุ่นนี่เนาะนี่เนาะเนาะ นี่มันถือคักถึงแน่แท้ โอ้ปากคอพี่น้องมึงทีละครับยกเบิ่งกันนะน้อง ป๊าด นี่ใส่ประมาณจักโลครับนี่นะครับ
อันนี้ใส่ประมาณห้าขีดครับ
ห้าขีด
ครับ
จากตัวโลครับ
เกือบสองตัวโล
สองต่อหนึ่งโล
ครับ
ป๊าดนี่คือลูกค้าสีมาเอาครับนี่ครับ
ครับ
โอ้ถึงยกขึ้นสูงๆโชว์ๆเบิ่งกันนะโอ้ยสุดยอดสุดยอดเอา
ตามจริงเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินดอกปลาเลี้ยงบัดนี้เพิ่นมาลองกินเบิ่งมันแซ่บบัดนี้
เพิ่นบอกว่าแซ่บ
ครับ <laughs> เนื้อครับแม่นรสชาติเนื้อมันสิหวานกว่า
รสชาติ อ่าครับผม
มันสิหวานกว่าปลาหน้าเฮา
อ๋อเนื้อบ่แก่นบ่แข็ง
ครับ ครับแม่น
รสชาติเนื้อปลาดี
ครับ
บ่มีกินข้าว
ครับ
อ๋อยังสันว่าดีเด้เนาะเนาะเพิ่นเคยสั่งเทียนึงแล้วเพิ่นบ่กล้ากินแม่นบ่
ครับ
ดีนี่ติดใจเลยติดิ
<laughs> ครับติดใจเลย
แสดงว่าหลายรอบแล้ว
ครับหลายรอบแล้ว
โอ้โหอันนั้นคือคุณภาพปลาของเฮานะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งทีละครับกำลังเอาปลาคอออก อ๋ออยากเห็น อืมอืมอืม
อันนี้มันติดแต่ไซส์น้อยครับส่วนมากออกมา
อื
ไซส์ใหญ่
ม
มันเอายาก
ใส่งี้เอายากเนาะ
ครับมันไว
เขาเร็วกว่าแล้วก็เขาฉลาดเขาหูแล้ว
ครับ
ต้องใส่อวนหลาก
อืมครับนี่ปลาสวยๆขัดใส่รุ่นเดียวๆคล้ายๆ
อันนี้กันบ้านก็
อันนี้มี
รุ่นใกล้เคียงกันเลยนะครับนั่นเนาะ
อันนี้ตีไปไม่ได้ใส่หน่อยนะครับนี่
อืม โอ้ยพี่น้องมึงกินละ
อีกรอบหนึ่ง
หมูน้อยๆนี่ก็มีแต่ปลาหน้าเลย <laughs> จับ จับมาปล่อย
อันนี้มันก็ได้หกประมาณสองสามโลเลยได้นี่แม่ได้บ่
ครับ ครับได้ได้อยู่
อ๋อเพิ่นสิเอาจักโลหึ
สองโลครับ
อุ้ยปลาแข็งแรงดีคักเนื้อปลาอร่อย
อันนี้
ปลาตันๆเลยเนาะทั้งนั้นเนาะนี่เนาะหัวตันๆเลยเนาะนี่เนาะ
ครับ
น้องเมาเฮ็ดเกษตรพามาเบิ่งหมดสุอย่างแล้วเลี้ยงปลากะเลี้ยงมีผักกะปลูกผักขาย
ครับ
ทุกอย่างทั้งเบิดทั้ง สามสี่อย่างนี่ครับในรูปแบบฉบับของน้องเหมาเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นอาชีพได้บ่ครับ
ครับเป็นอาชีพได้เลยแหละครับ จังปลานี่ก็มีทางฟาร์มเพิ่นมารับเอง
ครับผม
ครับเขาก็มีหน้าที่เลี้ยง เพิ่นก็มารับมาจับไปเองนะครับ
เขาขายหนาบ่อได้บ่
ได้ครับขายหนาบ่ได้
เพิ่นเปิดโอกาสขายให้ตรงหันคือกันเอาก็ดีเด้เนาะ
ครับแมน ครับ
ก็ขอ
ขายได้หลายปานใดยิ่งดีครับ แต่ว่าขายบ่หมดก็คือเดี๋ยวเขามารับเอง
ทางฟาร์มเพิ่นก็ใจดีมาหับเฮาเอง
ครับ ครับ แมนครับ
เป็นลูกฟาร์มเขา
อ๋อ
ครับ
เป็นลูกฟาร์มเพิ่น
ครับ
เพิ่นดีเด้เนาะ
ครับ
เป็นสันเนาะดีเด้เนาะครับเนาะเพิ่นซอยเรื่องอาหารซอยพวกนี้เนาะครับเนาะ
ครับครับ ครับ
อ๋อเพิ่นคือบ่ปล่อยให้ลูกฟาร์มของเฮาเคว้ง
ครับ
ได้ต่ออันนี้เป็นรายได้ต่อเดือน
ครับต่อเดือน
หลายบ่หมุนเวียนกันไปแม่นบ่ครับ
ครับ
แล้วบัดนี้ต่อมื้อนี่
มื้อก็ขายอยู่ตลาด
ขายอยู่ตลาดครับผัก
ในอำเภอนะครับในบ้านก็ในบ้านก็มีสั่งมีสั่งมีหยังก็เอาไปขายนะครับ
อ๋อคือลูกค้าเพิ่นเข้ามาหาเห็นเฮาปลูกเพิ่นเข้ามาหาเฮาเลย
ครับแมน
อืมรายได้ต่อมื้อจากการปลูกผักขายผักนี่อยู่ประมาณเท่าใดเฉลี่ยครับ
ก็เฉลี่ยก็ต่อมื้อก็ประมาณหกเจ็ดร้อยครับต่อมื้อ
ต่อวัน
ครับต่อวัน
อ๋อถือว่าเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงเจ้าของได้บ่
ครับเลี้ยงได้อยู่ครับ
ทรงรุ่นใหม่หัวใจเกษตร
ครับ
บอกตรงบอกเบาได้เต็มปากเต็มคำได้แม่นบ่ครับ
ครับ <laughs>
อืมโอเคครับสุดยอดผมถือว่าสุดยอดเลยล่ะมื้อนี้ได้มาทำความรู้จักและได้มาหาข้อมูลแนวทางการผู้ที่สิอยากมาอยู่บ้าน
ครับ
แล้วมื้อนี้เกษตรสุขกายสบายใจมาถามนี่ครับน้อง
ก็สบายใจอยู่ครับ เพราะว่าเราได้เลี้ยงปลาได้นี่มันจั่งใดล่ะ มันมีความสุขนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าปลาอีหยังหมู่นี้มันเป็นของเราเองอันนี้เราเลี้ยงเองเราเฮ็ดเองเบิดนะ
ครับ
มันมีความสุข
เว้าได้เต็มปากเลยว่ามีความสุขเนาะครับเนาะ
ครับ แม่น
เอาอยากให้น้องเมาบอกพิกัดแน่อีกเที่ยหนึ่ง
ครับ
ช่องทางติดต่อสำหรับผู้ใดสิอยากเข้ามาเบิ่ง พิกัดนี่อยู่หม่องไหนซื้อใด่
อยู บ้านขามน้อยครับ
ครับผม
ตำบลเยยประสาท อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อ๋อแล้วก็ช่องทางติดต่อได้ครับ
ครับ ก็เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสองห้าสามสี่หนึ่งสองหกศูนย์ครับ
ติดต่อทางนี้โดยตรงเลย
ครับ
อ๋อเขามาเบิงมาเยี่ยมชมหรือมาอุด
อุดหนุนก็ได้
<laughs> มาอุดหนุนปลา
ครับ
จากฟาร์มเฮา
ครับ
คุณภาพคุณภาพปลาของฟาร์มเฮานี่บอกได้เลยว่าลูกค้าติดใจ
ครับลูกค้าติดใจ
อืมเนื้อปลาต่างกันกับปลาธรรมชาติเลยแหละนะครับเนาะ
ครับแมนแมน
มาโอเครสชาติดีเอาอยากให้บอกเป็นแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจสำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดเกษตรหรือสำหรับผู้ที่ท้อ
อืม ครับ
สำหรับผู้ที่กำลังหาอาชีพของเจ้าของน้องเมาอยากให้บอกเป็นกำลังใจเขาเจ้านะครับว่าเป็นยังไง
ที่ปลูกนั่นก็เริ่มขยายเริ่ม
คันว่าเฮามีทุนหน่อยจั่งซี้เฮาก็เฮ็ดน้อยๆก่อนก็เลี้ยงจักบ่อก่อนครับแล้วก็ปลูกผักปลูกหยังแหน่ก็เลี้ยงเฮ็ดทีละน้อยบัดนี้พอได้กำไรเฮาค่อยขยายขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อบ่แม่นว่าเอาเงินมาตุ่มลงทีเดียว
ครับ ครับแม่นก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อย
ก็เหมือนเป็นการเรียนรู้นำบ่ครับ
ๆครับแม่น
ศึกษา
ครับ
วัฏจักร
ครับ
แล้วก็ศึกษาการครองชีพในตรงตรงนี้นำเฮานำ
ครับ
มีรายได้หมุนเวียนเจ้าของ
ครับ
อ่าสุดยอดครับสุดยอดผมถือว่าสุดยอดเลยเป็นเกษตรแนวทางที่ดีมากเลยสำหรับแนวความคิดของเกษตรรุ่นใหม่
ครับ ครับ
เอาขอบบุญขอบคุณครับพี่น้องครับมื้อนี้ขออนุญาตเขากล้องกับเสี่ยเนี่ย
<laughs>
ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ใดที่ติดตามขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ใดที่เบิ่งใหม่สำหรับผู้ใดที่เบิ่งเก่าก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ผมได้มาพ้อตัวจริงเกษตรรุ่นใหม่หัวใจรักเกษตร
ครับ
เฮ็ดฟาร์มเลี้ยงปลาที่สำคัญก็คือบ่ได้เลี้ยงคือจังผู้อื่นนี่ครับเลี้ยงปลาคออืมผมก็บ่อยากเชื่อคือกันว่าปลาคอเลี้ยงได้อีหลีติมื้อนี้มาเห็นแล้ว
ครับ
ได้เพิ่นได้หว่านแหจับตุ่มตามสู่กันเลยล่ะครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับเอาขอบคุณขอบคุณอีกทีนึงครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับน้องหมอครับมื้อนี้ครับ
ครับครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ